สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วิธีไหนพี่วิธี
ตายโคตรยากกูโทรเมื่อกี้
เขาบอกว่าให้ไปตีพวกเหรียญ
ไปคุยกับเราแล้วขนาดผมก็ยังไม่รู้จักเลย
ใช่เหรอพี่งอนพวกผมเหรอพี่ดอย
ไม่เคยแตกเลย
แตก
ขนาดผมก็ยังบอกไม่รู้จักอ่ะ
อะไรก็
เอาว่ะ
ได้ที่ให้มันแตก
พี่ดอย
แตก
ไอ้รามน้องรัก
ฝากดูฝาก
ว่าไงน้องบอส
ตังมาแบ่งใช้วันนี้
ตังอะไรหรอเรายังติดลบอยู่เลย เราจะไปเอาตังค์จากไหนให้พี่บอส
ตัวนี้ถ้าใครติดลบโดน
ไม่แล้วเองเตียว
สายฟ้า
ติดลบไปถึง500,000เลย
สายฟ้า
ครับพี่เปา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พี่
เดี๋ยวเราว่าจะโดเนทกาชาลา
อ้าวตอนสวัสดีครับ
ดีครับพี่ดีครับ
ไม้กี่อันนะบอกถ้าไม้สอง
พี่ดอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
พี่ลืมพี่งอนผมกับสายฟ้าเหรอ
งอนเรื่องอะไรไม่งอน
สายฟ้ามานี่ดิ
เฮ้ยไปจบแคมป์มา
สายฟ้าคุยกับพี่เปาอยู่ครับ
เดี๋ยวพี่ไปทำธุระแล้ว
นี่โอ้ยโอ้โหนี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาให้ผมพวกผมเลยเหรอ
ว้าย
เวลามันมีจนเหลือแล้วน้อง
เย้
เหี้ยเจ็บว่ะ
ไม่เอาพี่ตอน
อย่างว่า
ตอนมันมีน้องจะมันมีผู้หญิงจะเข้าแก๊งเราอ่ะ
ใครอ่ะ
นั่นน่ะคนนั้นน่ะ
ชื่อสายฟ้าเนี่ยไปดูดิไปคัดไปคัด
แล้วไม้เราได้เกียน
ไม่เอาไม่เอา
ไม้เราได้เกียนแล้ว
ไม้อะไร
ไม้อ่ะไม้
ผมยังไม่ได้ตี
เราทำ
แก๊งเดียวกัน
นี่เหรอ
ก่อนก็ได้นะ
คือตอนนั้นผมพูดเลยนะ200ชุดผมเก็บเกือบครบแล้วขาดไม่กี่อย่างขาดปูนครับผมขายหมดเลยวันนั้น
คนนี้
เดือดเลยเดือดแบบปี๊ดขึ้นสมองอ่ะ
เช็คของพี่ตอน
ไม่ติดอะผมเล
โดพี่ได้ได้ยินหนูไหม
ได้ยินครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
อุ้ยไม่
เลขนะครับเลขอะไรครับเลขอะไร
ชื่อฟ้าใสครับ
ขนาดกับคนดูยังโดนหลอกขนาดนี้อยากรู้ว่ากับสาวๆจะโดนหลอกขนาดไหน
อะไรใครหลอกสาว
อะไรได้ยินหนูไหมอ่ะ
ได้ยินครับว่าไงว่าไง
คุยเวอร์มาก
ผมชื่อเชนหลงฮะไม่ใช่สาหร่าย
จะเข้าแก๊งเหรอ
ใช่
ผมจะเปลี่ยนให้ตอนนี้ผมอยากได้เงินมาเออพี่ทีแบ็กอยู่ไหนวะผมจะเอาเงินมาซื้อ
ทำไมถึงอยากเข้าอ่ะ
ปากฉลาม
ปากฉลามอ๋อแล้วยังไม่ตีเลยเหรอ
ยังผมหมดกับไอ้นี่
ทำไมถึงอยากเข้าผมถาม
กูบอกเลยนะต้ม
ตอบตรงๆไปเลย
ไม่คือผมไอ้ขึ้นขอแค่บูปินต้น
โอเคผมไม่รับนะ
ประมาณ12 ล้าน
ผมยังพอดีใจนะรู้ไหมว่า
นะครับ
พูดเลยนะ
ต้อมแท็กหน่อยครับ
ตรงเลยนะ
เรียกเคสยังครับ
สายฟ้ากับซุดจะแบบโอเคกับ
ยังไม่ได้เรียกเคสใช่ไหม
จะได้ทำตัว
ไม่ผมเฉยๆพี่ผมเฉยๆเลย
ยังผมยังเฉยๆอยู่พี่ตอนนี้
ตอนให้ฟังเขาก่อนนะพี่
เฉยๆนะเฉยๆ
มันต้องรอดูกันไปก่อน
พิสูจน์ตัวเองให้พิสูจน์นะให้เวลาพิสูจน์โอเคปะ
ใครเดินเอารถ
โอเคปะ
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ใช่ครับโอเคครับ
ก็ต้องดูระยะยาวพี่
โอเค
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องลูกสาวพี่อะ
จริงแบบ
ใช่ครับตีให้ติดก่อน
ผมพูดเลยว่าแบบผมเอาจริงๆแบบผมพูดเลยถ้าไม่มีคนดูนี่คือแบบผมไปแล้วอ่ะผมงอมแดกแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสเก็ตสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันน้อง
เปลี่ยนเลยแล้วกัน
ก็จบแคปรวมกันจบแคปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มอะไรอ่ะผมจะเฟ้ยจะไปฟาร์มทอง
200 ทีเนาะ
พี่ไปทำเหมืองอ่ะ
เมื่อกี้
เขียนว่าใหม่กูก่อน
เมื่อกี้แฟนพี่โทรมาบอกว่าไอ้บอลโดนดูไว้ห่อ
โอเคไม่น่ามี
ไปทำอะไรอ่ะมันไปทำอะไรอ่ะ
บอกไปปล้นมั้ง
พี่ลบเลยทั้งนั้นเอาไป
อยู่ที่ตู้
เราไม่ใช่แก๊งเราแล้ว
เออปะ
ยุ่งอะไรไม่ได้
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวครับผมน้อง
ไอ้บอลโดนเรื่องอะไรอ่ะคนดู
เรายุ่งอะไรไม่ได้
มาจากไหนดิ
ไปจบแคป
พี่เปาพี่เปารู้ยังอ่ะ
ยัง
บอกพี่เปาก่อนดิเดี๋ยวไปบอกพี่เปาก่อน
ไปกันปะ
อะไรมาติดไข่กู
พี่เปา
เนี่ย
ผมคุยด้วยหน่อยดิพี่มานี่
เอาไปป้าไปเอาป้าเรียก
ฮัลโหลมานี่ดิบอก
ว่าไงต๊อด
บอกพี่เปาดิ
ไม่รู้ตอนนี้เป็นไง
พี่เปา
พี่เปาไปนู่นแหละ
แมวนั่งติด
อันนี้ใครครับเนี่ย
จ่ายเลขอะไรครับ
นี่มาแล้วตอตติมาแล้ว
585แกล้งมือในสายฟ้าก่อนเลขอะไรนะครับ
585ครับ
ทำทรงไงทรงเยอะเน่ไอ้แก่ทรงเยอะเน่
ขอบคุณครับ
พี่ดอส
ช่วยไม่ได้
แก่ทรงเยอะเน่
แน่กูเองพี่ดอส
ไอ้แก่ทรงเยอะเน่แก่ทรงเยอะเน่
อ๋ออ๋อโอเค
แกล้งโกรธมันแกล้งโกรธมัน
ไม่ได้ใช่ป่ะตอสเรื่องบอล
พี่เปาพี่
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้บอลโดนห่อพี่
เออ
มันทำอะไรไม่ได้
มันปล้น
พี่
ก็มันอยู่ไดมอนด์เฮดอ่ะ
พี่ได้ไหมน่ะ
เหี้ยไปยุ่งอะไรอ่ะ
แก๊งใส่หมวกเนี่ย
เขาปล้นกันเดือดอยู่เลยนะ
ไม่ได้ต้องถามก่อนถาม
พี่ตอนคนที่จะเข้าเมื่อกี้อ่ะเขาพูดไม่ออกอ่ะพี่แม่เขาพูดใหม่เหรอ
คนไหนอ๋อ
ผู้หญิงเมื่อกี้
เออเขาไปไหนแล้วคนเมื่อกี้เนี่ยที่ชื่ออะไรนะ
นั่นเดี๋ยวผมเรียกให้
ฟ้าใสอ่ะ
ใส่ฟ้ามันใส่หมวกมันเท่ว่ะเฮ้ย
ธรรมดาพี่ไม่รู้เป็นเพราะผมกับพี่ตุ๊ดเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทรงหรือเปล่าก็เลยจำพวกผมไม่ได้
ได้อันนี้ผมแกล้งมันนะแกล้งมันก่อน
ไงนี่ไงคุณฟ้าใสมาแล้ว
เอาซะเยอะเลย
คุณหนึ่งมีสองนะ
เวลาเรียกอะไร
ว่าไงครับ
ฮัลโหลสายฟ้าอยู่ไหนวะ
อยู่นี่พี่อยู่นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
มีทั้งตัวใครนะ
สปริง
30,000
มีอะไร
มาห่อเข้าแก๊งครับ
มีอาวุธอะไรบ้างครับ
ช่วยเต็มที่พี่ช่วยเต็มที่
พี่ปลาฉลามคามาซิตี้ครับ
แล้วความสามารถล่ะครับ
หนูเป็นวัยรุ่นมีปิงครับ
ครับมีปิงเหรอ
คืออะไรวะวัยรุ่นมีปิง
ตัวว้าไงเหี้ย
อ๋อ
แล้วมีปิงแล้วมีแฟนยังครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไอ้แก่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
มีแล้วไม่ถามดูถ้ามีแล้วเขาอาจจะเล่นในแก๊งไม่เต็มที่
แบบกลัวเรื่องห่อแฟนตัวเอง
ใช่
เอาดี
อันนี้ที่พูดมาก็มีเหตุผล
อันนี้จริงอันนี้จริง
แล้วทำไมถึงอยากเข้าอ่ะครับ
ตอนแรกหนูก็เล็งไว้หลายแก๊งครับ แต่หนูมองว่าแก๊งนี้ก็ได้ก็เสียครับ หนูไม่ชอบแก๊งที่แบบว่าฟาร์มมาเก็บ
แล้วในคลังหนูมีอะไรบ้างอ่ะ ในตู้อ่ะ มีเพนมีอะไรเตรียมติดตัวมาปะ
ไม่มีเพนครับ หนูไม่มีแก๊งมีเพนไม่ได้ แต่ถ้าเข้าแก๊งก็สามารถซื้อได้ครับ
แล้วอ๋อมีเงินเท่าไหร่เรามีเงินเท่าไหร่
ขอยังไม่บอกดีกว่า
แก๊งนี้ห้ามมีความลับนะครับตามหัวแก๊ง
30 ล้านครับหนูเสกมาเมื่อคืน
โอ้โห30 ล้าน
เตะมาเมื่อคืน
ไปเบิ่งมาให้ผมสักล้านดูให้หน่อยดิ อยากเข้าจริง
เอาแล้วไงกูว่าอ่านกินอีกแล้วเนี่ย
ไปเขาเรียกชุด
เดี๋ยวหนูมีไม่ถึงล้านครับ
มีเท่าไหร่ครับ ซื้อใจซื้อใจ
ตอนนี้มีอยู่300,000ครับ
ไปเบิกมา300,000ให้ผมได้ไหม
ได้ครับ
เขาลองใจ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 
ไม่แน่นะ
บอกจริงไม่ได้ลองใจกู
ไม่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ย
แต่ไม่ลองก็ได้นะ
ดีละ
ฮัลโหลกดตังค์ให้หนูหน่อย300,000
เฮียมีเด็กเดินได้
เว้ย
เอาให้หนูที่แทนน้ำตาลนะ
เวอร์อันนี้ลูก
อันนี้บอกว่าป้าหรือเปล่าครับเนี่ยบอกว่าป้าสกอตหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ลูกคุณหนูปะนี่
ลูกสกอตดูไว้
ไม่ครับป้าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
แล้วพ่อชื่ออะไรครับคุณป้าครับ
ป้าชื่อสกอตครับ
ของหนักด้วย
รุ่นใหญ่เลยนะพี่ลูกรุ่นใหญ่เลยนะ
สกอต
ถ้าเอา300,000ไปถ้าหนูเข้าแก๊งหนูไม่ขอจ่ายแก๊งคอยนะ
ว้า
ไม่คือพี่ไม่ได้ถามเรื่องเงินว่าจะจ่ายไม่จ่ายครับ แต่ตอนนี้หนูต้องเอาให้พี่300,000
ทำไมอะหนูถอเหตุผลว่าทำไมหนูต้องให้อ่ะเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่รับหนูอยู่เลยอยากจะเอา300,000หนูถือ
ไม่ครับเขาไม่ได้ยินเสียงคุณตอนพูดอ่ะ
เขาไม่ได้ยินก็นึกว่าแบบพอเขาถาม
ใช่เสียงคุณมันเงียบเสียงคุณมันดับอ่ะ
ต้องไม่รู้ว่าดึงใส่หนูบอกว่าไม่รับพับหนูนงเลยอ่ะ
ก็อาจจะแบบเห็น
งั้นเอานี้หนูไม่ให้300,000
อะไรนะครับ
หนูนอนหนูไม่ให้300,000
เอ้า
หนูนอน
งอน
งอน
อ๋อภาษานับภาษางับ
ภาษาเด็กไงพี่
อ๋อ
ตกใจเลยเมื่อกี้บอก
เอาลูกดูไว้แล้วเอาลูกตัวเองมาตีเอาไปตีดูไว้
เขายังไม่โตให้
พี่ตอนอันนี้ผมเห็นด้วย
โดนซื้อเรื่องอีก
บอกมึงไม่ชอบเด็กอ่ะ
ไม่ใช่แบบว่า
จิ้มเดม
ไม่ใช่แบบว่าไปแบบไปแทงเอาพ่ออยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ป้าอยู่ดูไว้ครับ
น้องว่าแล้วไม่ใช่ไปแทงพ่อแล้วแบบว่าให้พ่อมาซื้อเรื่องแก๊งตัวเองนะ
พรุ่งนี้ผมสอบขอคำคมก่อนสอบหน่อยครับ
ป้าเขารู้ใช่ไหมครับว่า SMG นี่มีกระถินเยอะนะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ป้าส่งมาซื้อเรื่องนะ
คุย กับป้าแล้วครับ
หลานป้าเขาโอเคเหรอ
เขารับไหวเหรอครับ
โบสบาย
ป้าบอกว่าป้าก็แล้วแต่หนูถ้าหนูอยากรอหนูไปเลย
ป้าบอกถ้าหนูทนมือทนตีนได้หนูก็มาใช่ป่ะ
ไม่ใช่ตอนแรกไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ป้าบอกว่าหนูคิดดีแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ป้าเขาต้องถามเลยว่าโอเคหรือเปล่าหนูคิดดีแล้วใช่ไหม
แล้วคุณโอเคหรือเปล่า
ป้าเขาก็ยังไม่มั่นใจแต่
ลองปากหลามกับน้องน้องผมได้ปะ
ได้ครับ
ตามไป
โอ้ยเอาตึงกันนะเอาตึงเลย
ไม่ใช่ปากหลามมันดิพี่
อ๋อใครว่ามีปากหลามมันไม่มีอะดิตอนเนี้ย
มันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วผมพร้อมได้ดิ
ฟาเต็งไงฟาเต็งปากหลามอยู่
สเต็งไป
ฟาเต็งอ่ะอยู่ปะวะ
เอางี้มาผมเองก็ได้มา
ไป
ไอ้เฉินไงเฉินปากสามอะ
ไม่หมาม้าไงหมาม้าอยู่ข้างหลังอ่ะนู่นน่ะหมาม้าอยู่ข้างหลัง
ใส่เกาะไหมไม่ต้องใส่เกาะ
ไม่ต้องใส่กรอบไม่ต้องใส่กรอบเอาข้างหน้าเลยไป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 ไกลๆคนหน่อยอ่ะไปไกลๆคนหน่อยไกลๆคนหน่อย
กลางแลนเลยกลางแลน
นี่ดูดูดู
วะ
แพ้มาเสีย
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นปีของแท้
เฮ้ยโมย
แพ้กลัวไอ้หลงแพ้มึงเชื่อกูไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเฉยไอ้หลงตาย
ไอ้หลงแพ้อยู่แล้ว
ตัวอย่างวาร์ปอ่ะ
ไม่โดนไปสี่ทีอะไม่เอา
กูยอมกูยอมไอ้เหี้ยกูยอม
เอางี้
ไอ้เหี้ยแม่งว่าไม่ตรงเหี้ย
ตัวอย่างว้าบอ่ะ
เออไอ้เหี้ยใครจะไปแทงโดนวะไอ้เหี้ยกูยอมกูยอมพี่กูยอมไม่ยอมกูยอม
เอาไงพี่
ไม่เอาปากหลามกับปากหลาม
อ้อปากหลาม
ไม่มีอะดิ
เขาบอกว่าที่อยากมาอยู่เพราะเขาก็ได้กล้าเสีย
ผมให้เขาแทงทีนึงเอาไหม
แทง
เอางี้พี่ต้องลองไว้พี่ต้องลองไว้
ลองก่อนก็ได้
คุณผู้หญิงเอาลองกับน้องผมหน่อยแต่มันมี M9 แต่มันมี M9 นะคุณแทงเขารอบนึงก็ได้
ไม่ผมให้แทงทีนึงก่อน
มาแลน
ไม่เป็นไรนะทำ
ไม่ถ้างั้นก็ให้ฟ้าใสใส่เกาะดิฟ้าใสใส่เกาะดิจะได้
ไม่
ไม่
ว่าเมื่อกี้มีคนเห็นมันผม
ผู้หญิงแทงไปเลยครับทีนึง
เห็นกูเห็นครับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปจับยังไงวะไหนเหี้ยกูยอมเลย
เล่นมีปิง
เก่งมาจากไหนเจอปิงกูก็ไปไม่เป็นไหนเหี้ย
อุ้ยเหี้ยหายตัวเป็นนารูโตะเลยสัตว์
เอาแล้ว
เออว่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วบอกแล้ว
เดียว
ไอ้เหี้ย
คนมี
ไม่
เก่งมาจากไหนก็แพ้ปิงไอ้เหี้ย
ไปเล่นมีปิงไงเขาบอกแล้ว
เขาแทงทีเดียวอ่ะโดนผมสองทีอ่ะ
ใช่ไงพี่ผมเลยแบบไม่เอาดีกว่า
เขาปิงเนี่ยนั่นแหละความสามารถเขา
จริง
เขาพูดตรงๆเลยความสามารถเขาวัยรุ่นมีปิง
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นแบบบ้ามาแต่ไกลเลยแบบมันภาพไม่ตรงอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยชอบไป
แล้วผมคิดว่าในไฟอ่ะ
เฮ้ยมึงเอากล่องชุบดินะที่กูอ่ะหรือว่ากล่องชุบใครก็ได้ในแก๊ง
กูเม
เอามึงไม่ชุบล่ะโอ้ต้องให้
ก็ถอยไปสิเหี้ยจะไปรู้ไหมล่ะ
นี่ไงปากฉลามหมูปิ้งอ่ะจัดหน่อย
ไม่ไหวหรอกเขาปิงมึงไม่ไหวเขาหรอก
ขนาดคุณซุดยังไม่ไหวเลย
ขนาดกูหลบมันจะเวียงโดนเลย
มาเดี๋ยวกูเอง
ไม่ขอโทษครับขอโทษ
มา
ไม่เขา
พี่จะเฉิดจริงเหรอ
เลือดหนูหมดแล้วนะทีเดียวหนูไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้คุณ
เธอย้ายเขาดิ
เอ้ยเขาเป็น
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
ได้
ต้องแอบ
เดียวแป๊บเดียวพี่
ได้
คุณผู้หญิงเรียกอะไรครับ
กระเป๋า955ครับ
คุณผู้หญิงอยู่ต่างประเทศเหรออ๋อชัวร์แล้วชัวร์แล้วชัวร์แล้วทางนั้นอารมณ์
ต่างประเทศเขาอยู่ต่างประเทศ
อารมณ์เหมือนพี่เลอะผมยังสู้พี่เลไม่ไหวเลย
แบบวาร์ปร้อย
เขาอยู่ต่าง
ฟ้าใสปั๊มเลยครับ
อ๋อดีครับ
แทงผมไปทีนึงนะ
พี่ต๊อดอย่าไปสนใจพวกเรือนนะครับพี่
พี่ตอนโดน
แทงผมทีนึงดิ
ว่าไงนะ
แทงผมก่อนทีนึง
เฮ้ยมึงอยู่
โอเค
มึงดูดิมึงดูนะพี่ตอนเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วเขาแทงสองทีเองเดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้
ตอนล่วง
เฮ้ยมึงชุบผู้หญิงคนหนึ่งนี่
กูยาวหมดแล้ว
แทงหนึ่งออกสองอะ
ก็บอกแล้วก็เนี่ยก็ผมโดนแทงหนึ่งออกสองนั่นแหละเขาหน่วงเขาหน่วง
คือแบบนี้มันผิดใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
มันไม่นี่
ไม่ผิดครับ
แต่เขาเล่นดีอยู่
เขาบอกข้อดีของเขาคือปิง
แล้ววันหนึ่งเขาจะช่วยแก๊งเราเชื่อดีมาลีเห็นเขาเป็นหลานสาวคนหนึ่งแก๊งเราต้อง
เอาง่ายคือลำกันอะเมื่อกี้ลำกันจัดเลย
เออมันปิงมันเป็นที่เน็ตเขาครับเขาอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ต่างประเทศครับ
พี่ต๊อดต้องคุยกับเขาเลย
อันนี้ป้าไม่รู้อะโอเค
ในแก๊งมีใครใจดีแบบว่าบริจาคปูนไหม
คุยงานหรือเปล่า
ไม่มีปูน
น้ำส้มเมาที่พี่ที่มีอยู่
โอเคครับพี่ปอนก็ตามนี้ครับ
เพราะผม
ได้ครับตาม
หมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วผมอะ
ตามนี้นะครับคุณ
สามารถเสร็จยังตอน
ค่อยหักเอาก็ได้น้อง
บอสไปจบแคปกันเนี่ยบอสปะ
พี่ต๊อดลองคุยกับผู้หญิงเขาก่อนดีเนี่ยเขาใส่อะ
รถด่ารถด่า
อะไร
ป้าสายคิดว่าจะอยู่นานปะ
จบแคปกันปะ
ผมอยากได้อยู่นาน
นานไหมหรอ
เอาตามนี้
ตรงๆจากใจ
นานครับจัดใจเพราะว่าเลือกแล้ว
อยากดูอ่ะป้าอยากดู
ถ้ามันไม่มีปัญหาภายในหรืออะไรที่แบบรับไม่ได้จริงๆนะฮะ
อ๋อ
ดูอะไร
คือทำไมถึงจะหักเข้าอ่ะผมถาม
ตามนี้นะครับ
รอบได้ปะ
ก็อย่างที่บอกครับว่าหนูเล็งไว้หลายแก๊งแล้วครับแต่ว่าหนูมองว่าแก๊งเนี้ยมันกล้าได้กล้าเสียหนูไม่ชอบแก๊งที่เก็บของไว้แบบฟาร์มมาเก็บครับ
ฮัลโหลพี่
ดีอยู่นะพี่ต๊อดเพราะเขามาขอเองเลย
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
กูเอง
พี่ต๊อด
รอแป๊บมึงให้เราคุยดีก่อน
ไม่เมื่อกี้ไอ้บอลมันบอกว่าจะ10-10กับไดมอนด์เฮดไหมเดิมพัน
เทนนิ่งเหรอ
มันบอกตัวหลัก
เงินโอนเหรอ
ใช่มันบอกตัวหลักมันอยู่ครบ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งบอกมาล้านหนึ่ง
โอ้ยเยอะไป
ไปปะ
เขาไม่จ่ายหรอก
มันไม่จ่ายหรอกเงิน
แสนเดียว
ถ้าแสนหนึ่งยังพอได้อยู่ผมว่าล้านหนึ่งมันไม่จ่ายหรอก
ไม่จ่ายด้วยเพิ่มไม่จ่ายด้วยเอาเป็น
มันเมื่อกี้มันดึงผมไปด่าเมื่อกี้มันบอกว่าไดมอนด์เฮดตัวหลักกูอยู่ครบอ่ะกูอยากเอากับเสียไม่ได้อ่ะ10-10หลังลี
แต่ผมฝึกไม้มาใหม่ด้วยดิ
เอาเป็นเงินโอนดิอย่างนั้นเล่น
พี่ชาย
ถามมาดิ
ครับผมว่าไงว่าไง
เราคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อน
ว่าไงครับฟ้าใส
อันนี้หนูขอบอกก่อนนะคะ ว่าที่หนูมาเนี่ยหนูบอกว่าจะเข้าก็จริงแต่หนูขอมาแบบมาขอลองอยู่สักวันสองวันให้รู้จักพี่ๆหลายคนก่อนนะคะ ว่าอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า
อ๋อได้
ลองแบบแนวประชาชนก่อนใช่ไหมครับ
ความรู้จัก
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ไอ้สเต็งมีคนให้เล่น
อย่าเลย
เล่นอะไรอ่ะ
เปลืองAED
มาไปจบแกมมาไว้ให้ก๊อตกันปะทุกคน
เอาเหรอพี่สาวเอางี้ครับเดี๋ยว1 ถึง 2 วันนี้เดี๋ยวผมจะดูแลเองครับเสียสละ
ง่าย
อย่าเลยอย่าเลย
เดี๋ยวผมเสียสละดูแลให้ครับ
งั้นคุณผู้หญิงฟ้าใสไปกับรามก็ได้ไปช่วย
วายบุญเล่นพี่เอ้ย
ไปจกแคปก่อนไหม เอาสิประตูบัส
พี่รามรถบัสพี่
ไอ้ก๊อตไปไหนอะมึงไปตามมันมาเอาแคปด้วย
บัสขึ้นไม่ได้
ไม่มาหลายวันแล้วพี่
ได้
ไม่มา2 วัน
โอ้ยโทษ
ฮัลโหลครับคุณปิ้งไปจกแคปด้วยครับ อยู่ไหมอะ
รถอะ
ซ่อมแล้วนี่ว่า จกแคป
ไปไหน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 
จกแคปจกแคป
ใครจะไปจกครับขึ้นมาเลยครับ
บอส
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
เหนื่อยว่ะช่วงเนี้ย เหนื่อยว่ะมันจะขึ้นมีด
เหนื่อยแต่จะขึ้นมีด ขอเนี่ยมันเนี่ยขอให้มันจบเนี่ยตอนนี้ที่เครียดคือ เนี่ยกฐินรอต่อไปอ่ะเห็นน้องบอกว่าได้มีแน่
นี่ไงถึงบอกไงว่าอยากขึ้น dagger เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันจะได้นี่หน่อย
ตอนนั้นรอเขาจ่ายเงินก่อนนะ
น้องใบไม้น้องใบไม้
ว่าครับพี่ตัน
เอ้ารออะไรอ่ะ
เชี่ยนี่กดไม่รอใครเลยสัส
เออโจ๊กแบบไม่บอกเลยอ่ะ
จะเล่นตาม
ควาย แก๊งมันก่อน
ครับผมกินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่เด็
เดี๋ยว2 วันนี้ไปอยู่กับน้องหมูนะครับ เขาชื่อสุนีครับ
หน้าไอ้บอส
ไม่ต้องถามว่าคุณรามจะเข้าไหมเขาเห็นหรือเปล่า
ฮะ
กูได้ยินเสียงเด้อตัวใครตัวมันเด้อ
ไป ไอ้มอนเฮดทุกคนว่าผมชนะไหมโทษ
ดูทรงไอ้เช่นเนมคำ
ทุกคนว่าผมกับไอ้มอนเฮดนี่ไหวกันปะ
แต่ตอนนี้ก็พยายามแบบ คือของในแก๊งนี้ใช่ปะก็คือจะให้แบบ ให้ดันคนที่แบบไม่มีของไปก่อนเลยส่วนมีดอะเดี๋ยวปิ้งจะทำของปิ้งเองเพราะว่าตอนนี้กำลังฟาร์มเพชรอยู่ คือในส่วนของปิ้งอะไม่ต้องเป็นห่วง ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นบูปินเองทำเองทุกอย่าง
แกล้งถามไหมว่า
แต่พยายามจะทำให้ทันก่อนที่จะมีเรื่องแล้วกัน
ได้ แกล้งถามไหมว่าแบบผู้ชายที่อยู่ด้วยใครอ่ะ ขออนุญาตถึงนิดนึง
นี่รวมครับที่ใครอ่ะ
รวมแคป
มีใครเก็บไหม
เอากระสุนไงไว้กระสุนก็ได้รวมที่
เลขอะไรเลขอะไร
เดี๋ยวผมจะแยกกับของผมนะ302
ผม2 เมตรนะพี่ อันนี้แก๊งไหนอ่ะ
ให้ครับพี่ชาย
วิของคุณ200อภิรักษ์น้อง ขอบคุณครับ ให้พี่เลยเนี่ย
เลขอะไรพี่
เนี่ยให้สุดให้สุดให้สุดนะ
คุณซุนเลขอะไรครับ
302ครับ
ผมเป็น